ไปเลย ปู่ศรีนครเตาปลาเขาบ้างคนเด้อ โอ้ยเพิ่นบ่อย
วิสาภาเค
สาภาเค
สันติภุมมา
สันติภุมมา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิตุมะเห
เตปิตุมะเห
อนุรักขันตุ
อนุรัก
เตปิตุมะเห
เตปิตุมะเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
เยนะจะ
เยนะจะ
ภูมัสมิง
ภูมัสมิง
วิสาภาเค
วิสาภาเค
สันติภุมมา
สันติภุมมา
มหิทธิกา
มหิทธิกา
เตปิตุมะเห
เตปิตุมะเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโรคเยนะ